เอาละข้างหน้านี่คือเหล่ามนุษย์ผู้โง่เขลาที่บังอาจมาทำลายปราสาทที่ข้าแสนภูมิใจ
จริงครับท่านซีแลน
แล้วรอบนี้เราจะใช้แผนแบบไหนล่ะคะท่านซีแรน
ข้าว่าจะไปสนุกสักหน่อยนะ แล้วในระหว่างนั้นก็ ข้าอยากให้เจ้าสร้างปืนใหญ่ โดยใช้หินเพิ่มพลังเป็นแกนกลางแล้วยิงระเบิดออกไป
ข้าเหรอครับท่านซีแลน
ใช่แล้ว งานนี้เป็นงานที่สำคัญมาก เพราะงั้นข้าเลยมอบหมายให้กับเจ้า
ได้เลยครับท่านซีแลน
เอาล่ะพวกเราไปสนุกกันเถอะให้ทำให้พวกมนุษย์มันรู้ว่าพวกมันโง่ขนาดที่มายุ่งกับพวกเรา
ครับท่านซีแลน
ไง ไอ้พวกมนุษย์
ซีแรนไอ้สกปรก แกมาทำไมไอ้ค้างคาว homeless
มาอีกแล้วเหรอเจ้าแวมไพร์โง่ตายตายไปไม่เป็นเรื่องไงวะ
ไอ้ซีแลนไอ้นรกส่งมาเกิดเอ้ยอุ๊ย ลืมไปไม่มีบ้านอยู่นี่หว่า
มาอีกแล้วเหรอ
มาทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ภาคมันจบแล้วใช่ไหม ถ้างั้นก็ได้เวลาชดใช้กรรมของพวกแกแล้ว วับ ไหนข้าขอดูหน้าเจ้าหน่อยสิ เจ้าพวกแวมไพร์ทรยศลืมกำพืช
ว่าไงไอ้คนทรยศคิดถึงกันหรือเปล่า
เปรต อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย พามาไหนวะไอ้เวน
ที่ไหนเนี่ย
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ หลุย คาเซีย
เราเอาไงกับเด็กพวกนี้ดีท่านซีแลน
ทำพวกมันให้เบามือที่สุด ส่วนคนอื่นฆ่าให้หมด
รับทราบครับท่านซีแลน
ถ้างั้นฝากเจ้าไปจัดการกับพวกเด็กทีนะ ส่วนเจ้าพวกคนทรยศเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง
ให้ข้าไปช่วยท่านอีกแรงเถอะท่านซีแลน
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวข้าจะไปจัดการซายาส่วนเจ้า ไปจัดการอีกคนก็แล้วกันนะ
รับทราบครับท่านซีแลน ข้าจะจัดการมันเอง
เฮ้ยไอ้พวกค้างคาวโสโครก ถ้าคิดจะแตะต้องเด็กก็ขอให้ฉันที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ลงไปนอนก่อนกันละกัน
ว่าไง นี่พวกนายสองคนคิดถึงฉันกับโควินัสถึงขั้นอาสามาสู้เองเลยเหรอ
ทำกับปราสาทที่เป็นที่พักเดียวของฉันขนาดนั้น ก็ต้องคิดถึงอยู่แล้วสิ
แหมแหมไม่ใช่ว่าทางเลดเองก็ระเบิดแคมป์ฮันเตอร์เหรอจ๊ะ
วันนั้นเธอก็ไปวางระเบิดกับพวกฉันไม่ใช่เหรอสายะ
แต่ฉันก็ไม่ได้ไปฆ่าพ่อเด็กเหมือนนายซะหน่อย
แต่ฉันก็ไม่ได้มีคนที่รักเหมือนกับเธอนี่นะ
คนรักที่ตายไปอะเหรอ
แหมขยันย้ำจังเลยนะ
เอาละเลิกพูดกันได้แล้ว ถึงเวลาคิดบัญชี
วับ แสงอะไรวะเนี่ยแล้วสีแดงมันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยตัดเอ้ยเสียงดังชิบหายมึนหัว
โดนแค่นี้ก็เกือบลงไปนอนแล้ว หรือเมื่อคืนไม่นอนหรอคุณลุง
พวกกูแค่ไม่ได้ตั้งหลักแค่นั้นแหละ
หรอคุณลุง เป็นถึงหัวหน้าทั้งที ช่วยทำตัวให้แข็งแรงหน่อยสิ
พูดไปเถอะ เก่งอะไรอย่างปากละกัน
อย่าเลย ไอ้พวกแวมไพร์
จะทำอะไรเซนะคะ
เจ๊ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สกาเลตหลบอยู่ข้างหลังฉันก่อนนะ ตรงนี้มันอันตรายนะ
ไม่เอาผมไม่อยากให้เจ๊เป็นไรผมก็จะสู้ด้วย
อ้าวอ้าวเจอกันพอดีเลยนี่เจ้าหนู ฉันมีเรื่องอยากจะสะสางกับเธอพอดี
หา อะไรวะ
เธอจำได้ไหมที่ปราสาทแวมไพร์ เธอไปทำอะไรมา
ระเบิดไงล่ะมีอะไรเปล่าอ่ะ
งั้นก็ดี จะได้ไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอจำได้ไหมล่ะ ใครที่เป็นคนช่วยดูแลเธอมาตลอด ใครคือคนที่บอกว่าจะมีคนมาช่วย นี่คือสิ่งที่พี่ได้รับเหรอพี่ช่วยเหลือเธอมาเสมอพี่ไม่เคยคิดอยากจะทำร้ายเด็กอย่างพวกเธอเลยสักครั้ง แต่ดูสินี่คือสิ่งที่พี่ได้รับได้ไงสกาเลต เธอทำร้ายของพี่ ที่เหลือที่สุดท้าย พี่ไม่เคยอยากจะคิดทำร้ายเธอสักครั้ง แต่เป็นเธอเองนะ ที่ทำให้พี่หมดความอดทน
เอ๊ะ นั่นมันแวมไพร์ มันแปลกๆเอ๊ะมันไม่ใช่ละไม่ใช่ละอเลส กลับไปที่แคมป์ก่อน
ละแล้วพวกคุณล่ะครับ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันจัดการตรงนี้ให้เสร็จ เราไปพร้อมกันก็ได้นี่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนได้เลย เดี๋ยวตรงนี้พวกเราจัดการเอง
รีบไปเถอะ
ครับ ยังไงก็ ระวังตัวด้วยนะครับทุกคน
งั้นพวกเราก็ รีบจัดการตรงนี้แล้วไปช่วยคนอื่นกัน
อ้าวอ้าวไงครับทุกท่าน พอดีผมมีหน้าที่ของผม และพวกคุณเองก็ต้องไปดูเหตุการณ์ที่แคมป์ เพราะงั้นช่วยไปผ่านตรงนี้ไปได้ไหม
คิดว่าฉันจะปล่อยคนแบบแกไปได้อะ ฝันเถอะ ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ
อะไรกันเนี่ย คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วง เห็นเพิ่งกลับมากันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ แต่ เวลาเห็นพวกแกแล้ว ฉันไม่ชอบใจเลยว่ะ
เบื่อแล้วนะ
ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ อย่างน้อย พวกมันก็ยังเป็นแวมไพร์อยู่นะ
เป็นอะไรไป ไม่ทำต่อแล้วเหรอ
ถ้าผมทำ จะมาช่วยไหมล่ะ
อยากให้ช่วยเหรอ ได้เลย จะช่วยให้ ช่วยให้ตายไวๆอะนะ
นี่ พูดจาไม่ไพเราะเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคนสอนเรื่องมารยาทให้แล้วเหรอ
และการบุกบ้านคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะ เรียกมีมารยาท
ก็ยังดีมากกว่าแวมไพร์ไร้บ้านนะนะ
ใครบอกว่าพวกฉันไร้บ้าน พวก hunter เนี่ยไม่ตามข่าวกันเลยจริงๆนะ สมแล้วล่ะที่เป็นได้แค่พวกโง่
ก็ไม่ได้อยากรู้สักหน่อยว่าจะมีหรือไม่มี เพราะสุดท้าย พวกแกก็ต้องไม่มีที่อยู่
จบแล้วบอกด้วยล่ะ
ว่าแต่ หลังจากไม่มีเชฟแล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ไงไอ้คนทรยศ
ระยะ
ป้า
เออ นี่ไม่ให้สัญญาณกันหน่อยเหรอ ไอหมาซีแลนเลยบ้านเอ้ย เอ๊ะ แต่เมื่อไหร่นายจะเลิกเรียกฉันว่าป้าเนี่ยหลุย
ก็ป้าอายุเยอะนี่แถมหน้าก็มีริ้วรอยอีก
นี่ฉันมีริ้วรอยตรงไหนก่อน
โค นายสู้กับฉันต่างหากล่ะ
โดนครั้งนั้นไปยังไม่เข็ดหรือไงวะ หมัดเดียวนายก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไก่หรอกนะ ไอโอริโอ
หุบปากไปซะ ไอ้เวร
คำพูดของพวกที่หาคำเถียงไม่ได้ แค่เรื่องที่อยู่พวกแกก็แพ้แล้ว พวกเองยังมีบ้านอยู่กันด้วยซ้ำเนี่ย
เดี๋ยววันนี้พวกแกก็จะไม่ได้มีบ้านเหมือนกับพวกฉันแล้ว
แต่มัวแต่พูดจ๋ามองดาบด้วย
ได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้เวร
อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้กระจอกจนต้องแปลงร่างเป็นค้างคาวนะจ๊ะ
อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช้อาวุธโง่ๆแบบนายอะนะ
อ้าวแล้ววันนั้นที่โดนต่อยหมัดเดียวคืออะไรจ๊ะแค่หมัดนะ
วันนั้นฉันก็แค่ยังไม่ได้เอาจริงหรอกนะ
ดูแลตัวเองแป๊บหนึ่งนะ
อย่าเข้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องสิ ไอ้มนุษย์เวร
ไม่รู้หรอกว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเปล่า พอดีพ่อแม่ตายก่อนที่จะได้สอนมารยาทน่ะ
อย่ามัวแต่คุยกับอีกคนสิจ๊ะ สนทางนี้ก่อนพ่อหนุ่มโอริโอ
ฉันไม่ได้ลืมนายหรอกนะโค
หลบอยู่นั่นแหละ ป๊อตหรือไง
นี่โคร นายลืมดูแลซายะหรือเปล่านะ
ฉันก็ดูแลตัวเองได้นะไม่เห็นต้องพึ่งโคสักหน่อย
งั้นเหรอ งั้นก็ลองดูนี่หน่อยแล้วกัน เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยซีแลน
ไอ้โง่เอ้ยทำได้แค่นี้หรือไงวะ
ใครว่าพี่จะทำแกแค่นี้ล่ะ ฉันนึกออกแล้วว่าพ่อแม่แกเป็นใคร พ่อแกมันก็แค่มนุษย์ที่โง่คนหนึ่ง ไม่มีประโยชน์อะไร ส่วนแม่แก ก็แค่มนุษย์ที่ไร้ประโยชน์ ครอบครัวแกไม่มีใครดีเลยสักคน ฉันจึงรับเลี้ยงแก แต่ดูเหมือนว่า
ไอ้โง่ประสาทแดกหรือไงวะ
หมามันจะเลี้ยงไม่เชื่อง
ว่าพ่อแม่ผมโง่แล้วตัวเองไม่โง่หรือไง โดนซีแลนหลอกใช้จนเป็นหมารับใช้อยู่เนี่ยแหละโง่เหลือเกินนะ
ท่านซีแรนไม่ได้หลอกใช้พี่ พี่แค่เลือกที่จะรับใช้เขาเพื่อตอบแทนบุญคุณ ไม่เหมือนแกเลยสักนิด
เอาข้าวหมาไปถวายให้มันหรือไงฝ้ายโง่แทนที่จะอยู่กับพวกคนดี ไปอยู่กับหมาที่ไม่รู้จักคิดซะงั้นโง่จริงๆเลย
แก งั้นก็ตายซะเถอะ
นั่นมันอะไรอ่ะ
ฉันเองก็ไม่เคยเห็นน่ะ
อืมเอ่อแกะตัวที่หนึ่งเอ่อแกะตัวที่สอง อืมอืม โอ้ย ฉันแอบนอนอยู่ใครเตะฉัน
เสร็จฉันละ
ไหวไหมเซ
ผมปล่อยพลังไป เลยง่วงนิดหน่อย แต่ก็ขอบใจนะเจ๊
ลูกไฟเมื่อกี้มันอะไรกัน
มันคือสิ่งที่ตระกูลฉันสืบทอดต่อกันมาค่ะ
ขอประจำตระกูลสินะ กับไอ้แค่ลูกไฟก็โง่เนี่ยจะทำอะไรได้เยอะแยะกันนะฮะ
เออเอาเป็นว่าฝากหน่อยนะเจ๊ พอดีผมคิดถึงเพื่อนรักผมบ๊ายบาย
ไอเด็กเวร
เดี๋ยวเทคเวนคนนี้จะสั่งสอนเจ้าเองไอ้แวมไพร์โง่สวะเอ้ย
เหรอคะ งั้นพวกคุณทั้งสามคนก็เข้ามาเลยค่ะ
ตายซะไอ้แวมไพร์โสโครก
ยังมีฉันอยู่อีกคนนะอย่าลืมเซ่
หุบปากไปเลย เจเรมี่ สงสัยเจ้านี่จะอยากพูดไม่ได้แหละ
นี่ แกเก่งแต่ปากหรือยังไงกันเหรอฮะ
จะว่าเก่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้สิแต่ที่เชฟตายน่ะ ผมก็แค่ไปพูดอะไรนิดหน่อยเอง แหมแหม ยิงไม่แม่นเลยนะ
ดูท่าแล้ว ปากแกจะไม่ยอมสงบง่ายๆเลยสินะ
ก็ผมไม่อยากสู้นี่นะ และผมก็มีงานต้องทำด้วย
เลิกเถียงกันแล้วทำให้จบเถอะ
ได้ ตั้งใจจะให้มันจบตอนนี้แหละ
ถ้างั้นก็ มาเอาจริงกันสักหน่อยดีกว่าซีโร่
นี่มันลุมกันนี่
เฟลิก ฉันคิดถึงนายมาก ฉันอุตส่าห์ทิ้งเจเฮรินมาเพื่อนายเลยนะ อย่าเพิ่งเป็นไรไปล่ะ
เฮ้ย เจเรมี่
เฮ้ย
ฝากกันไว้หน่อยนะเซ
โอ้โห ฝากไว้ซะเยอะเลย ขอบใจนะ
โอเคไหมเจเรมี่
อ่าขอบใจนะซีโร่ ฉันคงจะประมาทไปหน่อยนะเพราะงั้นก็มาเอาจริงกันอีกสักรอบ
ฉันมาแล้ว อ้าวเจเรมี่ นายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้
อ้าว ลงไปนอนอีกแล้ว ลุกไหวไหมลุง
เอ้ยปวดหัวเลย เอาเป็นว่า แกอ่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ทำได้หรอก
เออก็รู้ไม่ยอมแต่ขอละช่วยกูขึ้นมาก่อน
โอ้
ฉันขอโทษได้ไหมล่ะ
โทษโทษลุกมาลุกมา
มันเจ็บนะไอ้มนุษย์
ในที่สุดก็โดนสักที
ท่านซีแลน แสบนักนะไอโค
จำนวนมันเยอะเกินไปนะเนี่ย แถมพวกมันยังมีอาวุธกันอีก
แค่นี้ก็ไม่ไหวหรอซีแลน
ไอ้โดนผัวทิ้งอย่างเจ้านี่พูดมากจังเลยนะสายะ
ปากเก่งดีนี่
เร็วดีนี่
มันคันนะรู้ไหม
เป็นของที่ไร้ประโยชน์กับพวกนี้ อย่างที่พี่ไคบอกเลย
ยังไม่ตายอีกเหรอ
อ้าวเฮ้ย เคมี ไอเลส ฝากบาดแผลไว้ที่หน้าแล้วกันนะ ไอ้กระจอก
กระจอกเหรอ ใครกันแน่ที่กระจอก
อ่าแย่ละ
ตายซะ
ไอ้พวกแวมไพร์ทรยศ โถ่เว้ย มานาหมดแล้ว
แม้ถ้างั้นก็ตายซะเหยื่อแวมไพร์
เทียเดี๋ยวก่อนอย่าเข้าไป
หมด ซะเมื่อไหร่ล่ะ ตายซะยายฮันเตอร์
เทียไม่นะเทียอย่าเป็นไรนะ
อ่า ฉันขอโทษนะ
เจ๊อย่าเพิ่งทิ้งผมไปสิ
น่าเสียดายจัง อยากให้ท่านซีแรนมาเห็นฉากนี้จริงๆ
เฮเลน
ถ้าจะเข้ามาก็อย่าตะโกน
อ่า สกาเลต ฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานกว่านี้จัง แต่ตอนนี้ ร่างกายฉันไม่รู้สึกอะไรแล้ว
มันเป็นเพราะฉันเอง มันเป็นเพราะฉันที่แข็งแกร่งไม่พอ ขอโทษนะเทีย
ข้าต้องเอาจริงแล้วสินะ
นี่เล่นฉันทีเผลออีกแล้วนะ
เอาละเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะนะซายะ อื้อ
คุณแม่
แกมันคนทรยศน่าสมเพช หลงผู้ชายจนไม่ยอมดูความเป็นจริง คนที่แกตามไปด้วย มันก็น่าสมเพชพอกัน ถ้ารักมันมากขนาดนั้น เดี๋ยวส่งให้เจอกันอีกครั้งเอง
หยุดได้แล้วนะซีแลน
เลิกทำเรื่องแบบนี้ได้แล้ว
ฮะ ซีแลน ไอชาติชั่ว
ใครมาเนี่ยเอ้ย นี่มันดาบสั้นของอลาสเตอร์นี่ อ่า อย่างที่คิดไว้เลย พวกแกกับชาติมันเกิดใหม่กันสินะ
แก แกทำอะไรของแกวะซีแลน หายไปไหนแล้ววะ
ลาสเตอร์ระวัง
เฮ้ย
โอ๊ะเกือบไปแล้วฮะ ว่าแต่ แกก็เป็นหนึ่งในผู้กล้าด้วยงั้นเหรอ สี่คนแล้วสินะตอนนี้
ซีแลน
ข้าว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราสองคนต้องมาเคลียร์ใจกันนะอาลาสเตอร์
วับ แม่งเอ้ยเลิกหนีสักทีสิวะซีแลน
อลาสเตอร์ คุณแม่เขา
Next เธออยู่ดูแม่เธอไปก่อน เดี๋ยวฉันจะไปจัดการซีแลน
เลดพอได้แล้ว พวกเราต้องไปแล้ว
หมายความว่าไงท่าน ต้องกลับแล้วเหรอ
ผู้กล้าแห่งดาบสั้นอาลาสเตอร์กับชาติมาเกิดใหม่แล้วกำลังจะมาทางนี้
ทำไมแกถึงมาอยู่นี่ซีแลน
อ้าว ก็นึกว่าใครที่ไหน พวกแกนี่ตัวติดกันดีนะ รอบนี้จะช่วยให้ไปติดกันในนรกต่อแล้วกัน
ไอ้สาระเลวเอ้ย
แต่ว่าข้านั้นเป็นคนมีเมตตาเพราะงั้นข้าจะให้พวกเจ้าอยู่ด้วยกันก่อนตายแล้วกันนะวับ ดูผลงานของพวกเราสิเลส เอาละได้เวลาปิดโชว์แล้ว ยิงได้
อีกนานไหมไอ้บื้อเฟลิก
เฮ้ยเลิกคุยกันได้แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้านั่นใกล้จะทำปืนใหญ่เสร็จแล้วนะ
ฮะ โอเค เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง
โอ้โอ เฟลิก เหมือนพวกนั้นจะเดินมาแล้วนะ เร็วๆหน่อยก็ดี
ยังจะมาขวางกันอีกเหรอ
ใช่หน่อยแล้วกัน
แหม เล่นแรงไม่เบาเลยนะ
เฮ้ย นั่นเสียงอะไร
แกไอ้แวมไพร์สารเลว
นี่ข้าบอกแล้วไงยิงได้
อย่าอยู่เลยแวมไพร์นรก
ไม่นะท่านซีแลน
ซีแลน
คุณแม่ คุณลุง ไหวไหม ไม่เอานะไม่เอา อย่าตายนะ
ป้ากับลุงสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่เหรอว่าจะดูแลผมน่ะ อย่าผิดสัญญาสิ
ฉันขอโทษที่ปกป้องเธอตามที่เลฝากมาไม่ได้นะ
ขอโทษที่ต้องผิดสัญญานะแต่ว่าฉันไม่ได้ทำตามสัญญาได้แล้วล่ะ และฉันขอบคุณโครมากเลยนะที่คอยดูแลฉันตลอดนะ ถ้าฉันได้เกิดใหม่ฉันขอให้ได้เจอนายหลุยและคาเซียอีกนะ
เอาเป็นว่านี่คือการขู่ ถ้ายังไม่อยากลงไปคุกเข่า เหมือนหัวหน้าของพวกแก ก็อยู่เฉยๆไป
คิดว่าจะยอมหรือไง
ก็มาสิ
ดูเหมือนว่าพวกแกจะสนใจฉันมากเกินไป จนลืมไปคนนึงนะ
รับนี่ไปซะ ของขวัญจากพวกข้าไงล่ะ
สองคนที่เหลือเข้ามาพร้อมกันก็ได้นะ
ไอ้แวมไพร์สกปรกโสโครกไอ้
กูขอสาบานเลยนะว่า จะไม่ยอมให้มึงได้ใจไปมากกว่านี้แล้วไอ้แว่
ข้าข้าบอกเจ้ายิงใช่ไหมเฟลิกเข้าไปทำไมเจ้าถึงไม่ยิงอ่ะ เฟลิก เฟลิกอย่าอย่าเข้ามานะอาราเตอร์ออกไปออกไป ออกไป
แกมันก็แค่สวะสีแลน แกเทียบกับคินสันไม่ได้หรอก เลิกที่จะเป็นราชาแวมไพร์แล้วก็ยอมแพ้ไปซะ
เลดจัดการไอ้สวะนี่ซะ จัดการมัน
เฮ้ย
เฟลิก ตื่นเร็วเฟลิก อย่าเพิ่งมาล้มตรงนี้สิ
โถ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  เหล่าฮันเตอร์ผู้น่าสงสาร แหม ไม่คิดเลยนะว่าจะสะบักสะบอมกันได้ขนาดนี้อ่ะ ต้องการความช่วยเหลือไหมจ๊ะหนูๆไหนดูซิ
เธอมาทำไม โรเซ่
<laughs> ถามมาเลยบ้าๆเจเรมี่ มาช่วยให้พวกนายไม่ตายในน้ำมือของแวมไพร์ไงล่ะ ไม่อยากตาย ฉันจะได้ไป
อย่าไป ขอร้องละชช่วยด้วย อย่างน้อย ก็ขอแค่คนในแคมป์
อืม ค่อยน่าพิรมเยี่ยงนัก มันอารมณ์ขันละเอาล่ะหนุ่มๆ ได้เวลาจัดการแล้วล่ะ
ไอ้พวกแวมไพร์กระจอกถ้าอยากจะโดนชัดกากโซผู้นี้ฆ่าแล้วก็ <laughs> ฮ่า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 เข้าไปเลย
พูดอะไรนักหนาวะไอ้ทัศน์คนที่จะเอาของลับสีม่วงๆยัดปากพวกมันให้หมดนั่นคือฉันต่างหากล่ะ
กัปตันโทมัสมาช่วยแล้ว สหายของฉัน
พระเอกมาแล้ว อ้าวทำไมมันเป็นงี้วะเนี่ย
อ้าว
สมน้ำหน้าเข้าให้ซีแลน
ไม่เป็นไรกันใช่ไหม
ยุ่งยากอีกแล้วสิ ฉันขอไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วกัน
ว้า ยายป้าแวมไพร์พวกนั้นคงเละไม่เหลือซากแน่เลยอ่ะ น่ากลัวลักกี้
พวกแวมไพร์โสโครกพวกนี้นี่ โดนระเบิดสักทีสองทีคงจะสำนึกบ้างสินะ
ฉันขอโทษ แต่ฉันกลับมาช่วยนายแน่ รอก่อนนะ